สวัสดีครับ สบายดีกันไหมครับทุกคน วันนี้ผมเนี่ยได้เดินทางจากเชียงใหม่มา หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเพื่อมาที่ที่นี่เลยครับ วัดพระบาทผาหนาม วัดของครูบาขาวปีนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดลำพูนนะครับเนาะ ซึ่งผมเนี่ยได้มาที่นี่เนี่ยเพื่อมา เอ่อ กราบไหว้สรีระร่างของครูบาขาวปี ซึ่งนอนอยู่ในโรงแก้วนี้นะครับเนาะ แล้วก็เป็นวัดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดลำพูนเลยนะครับเนาะ แล้วก็บริเวณรอบวัดนะครับ ที่ผมเดินมาเนี่ยก็จะเห็นเต่าหินนะครับเนาะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมี เอ่อ พญาเต่าคำอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเต่าหินศักดิ์สิทธิ์ ที่ อ่า ที่อยู่ประจำวัดนี้เลยนะครับเนาะ เนี่ยครับ พอเข้ามาตรงข้างในเนี่ยก็จะมีพญาเต่าคำอยู่นะครับเนาะ แล้วก็บริเวณกระดองของพญาเต่าคำเนี่ยก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนตัวอักษรล้านนา ตัวอักษรยันต์อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็จริงๆตรงข้างหลังเนี่ยจะมีประวัติเขียนเอาไว้ด้วยนะครับเนาะ ซึ่งใครที่ไปเนี่ยสามารถเข้าไปดูตรงที่ เอ่อ ศาลาของพญาเต่าคำได้นะครับเนาะ เอ่อ ส่วนบริเวณรอบวัดนะครับที่ผมเดินมาเนี่ยจริงๆทางนี้เนี่ยที่ผมจะไปก็คือ เอ่อ จะเป็นบันไดนาคนะครับสำหรับขึ้นไปบริเวณ เอ่อ พระธาตุข้างบนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมไปเนี่ยก็คือเขาปิดทางขึ้นนะครับ ก็เลย เอ่อ ไม่ได้ขึ้นบันไดนาคขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยผมอยากเดินขึ้นมากเลยนะ
ถ้าจะขึ้นไปข้างบนนี่ต้องทำไงอะครับ ถ้าจะขึ้นไปข้างข้างบนนี่ขึ้นไปยังไงครับ
เดินได้รถไปได้ครับ
อ๋อ รถไปได้ไหมครับ
รถไปได้
อ๋อ ต้องไปทางไหนครับ
ออกไปเนี่ยครับออกไปเลยเลาะริมกำแพงขึ้นไปจะมีทางบอก
ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวไปกัน อันนี้เป็น เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ นี่ฮะเดี๋ยวเราแว้นมอไซค์ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับเนาะ ครับ ออกจากวัดมาแล้ว เขาว่าเลียบกำแพงวัดเนี่ย เขาบอกว่าให้ออกมาแล้วก็เลียบกำแพงวัด เดี๋ยวเราจะเลียบกำแพงวัดขึ้นไปนะครับเนาะ อุ๊ย ตรงไหนอ่ะ ทางนี้หรือเปล่า ทางขึ้น อ๋อ ทางขึ้นพระธาตุนี่นะครับเนาะ เขาเขียนไว้ตรงนี้ทางขึ้นพระธาตุ ป่ะ เราขึ้นพระธาตุกัน เดี๋ยว วัดพระ วงศา พระชัยวงศาอะไรคืออะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอ้ ชันใช้ได้อยู่
แล้วก็ระหว่างทางขึ้นนี้นะครับ ถามว่า ชันไหม ส่วนตัวก็มองว่ามันชันนะครับ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่ผมสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือถนนของเขาเนี่ยจะแยกเลนชัดเจนนะครับเนาะ ซึ่ง เอ่อ ถามว่า มันรู้สึกแปลกตาไหม ใช่ครับ มันแปลกตา แล้วก็ผมรู้สึกว่าถนนทางนี้เนี่ย เฮ้ย มันเก๋ดีนะ เอาจริงๆ คือปกติเราเห็นแต่ถนนแบบที่เป็นเลนสวนปกติทั่วไปใช่ไหม หรือว่าบางทีก็จะเป็นแบบพวกเกาะกลางเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาแยกเลนชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งบริเวณข้างทางเนี่ยก็จะเป็นพวก ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ของอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่ง เอ่อ วันนี้เนี่ย ดีอย่างหนึ่งก็คือ อากาศมันครึ้มๆนะฮะ มัน ยังไม่ถึงกับมีฝนนะครับเนาะ แต่ว่า เอ่อ ไม่มีแดดก็เที่ยวได้ไม่ร้อนนะครับเนาะ ซึ่งตรงข้างบนเนี่ย อันนี้คือเข้ามาแค่นิดเดียวนะครับ ก็ ถึงตรงบริเวณ เอ่อ ของข้างบนแล้วนะครับเนาะ ไม่ได้ไกลเลยฮะ จากข้างล่างขึ้นมานะครับเนาะ ใช้เวลาประมาณสัก เอ่อ สองสาม นาทีเองครับ ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเนาะ
ปุ๊บปุ๊บ นี่ถึงแล้ว วัดพระธาตุผาหนาม
ก็หลังจากที่เราจอดรถไว้ที่ลานข้างนอกแล้วนะครับเนาะ ก็พอเดิน เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนบริเวณของ อ่า พระธาตุนะครับเนาะ ซึ่งตรงข้างหน้าเนี่ยที่เราเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะมี เอ่อ พระพุทธรูปประดิษฐานเป็นปางนอนนะครับเนาะ
อืม
ซึ่งเป็นศิลปะของอะไรเนี่ย อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ แต่ว่า ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยครับผม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกตาสำหรับเราอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ
เราเข้าไปดูข้างบนกันดีกว่า มีบันไดทางขึ้นไปอีกนะครับเนาะ อ๋อ เขาให้ถอดรองเท้าก่อน ให้ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราจะถอด รองเท้าไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า บรรยากาศภายในนะครับ ณ ตอนนี้นะ นี่ครับ ข้างล่างมันจะเป็น วิวป่าไม้ของ ของเมืองลี้นะครับ นี่ นี่นะครับเนาะ จุดชมวิวเมืองลี้ จังหวัดลำพูนนะครับ โอ้ สวยมาก เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางนู้นกันดีกว่าเนาะ ทางนู้นเนาะ ถึงสักที ไปรษณีย์ออมบุญนะครับเนาะ ครีเอทดี ดูต่อ
เอ่อพอเดินพ้นจากสะพานนี้มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นป้ายประวัติของพระธาตุเจดีย์นี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้เนี่ยจะมีเอ่อรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่ตรงข้างบนนี้ไว้ให้เรากราบไหว้บูชากันด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่ง อี พี หน้าเนี่ยจะพาไปที่ไหนนั้นรอติดตามชมกันนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมขอตัวไปพักก่อน แว้นมอไซค์หนึ่งร้อยสิบสามโลไกลมากสำหรับผมนะครับเนาะ
นี่นะครับเนาะ
เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พีหน้านะครับ
คือ ของ
สำหรับวันนี้
ครูบาขาวปีนะครับเนาะ
สวัสดีครับ